จิตยังแม่นชั่วคราว ยอมยอมเจ้า ยอมยอมเจ้า ยอมยอมเจ้าเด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 า
เดาเดานี่แหละ เดาเดานี่แหละ
เอามาเดาดีแท้ ไม่เฮ็ดดีแท้
ฟ้า อบอุ่นจนฮอด
ผู้สาวโพดคุณคือเดาดีแท้เนาะเดี๋ยวเดาอีกรอบนึงเนาะ
แน่นอนอยู่แล้วอันนี้โตแมวเลย ไปแล้วเนี่ย
เอาเอวลั่นปัดเอวลั่นปัดสำหรับผลงานเพลงสำหรับผู้สาวเอวดีแล้วกันเด้อ
เดาดูหลายให้มันแอวลั่นปันเลยพี่น้องเอ้ย
เอาละสำหรับ เดาใส่เตรียมตัว จบเอว
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องทั้งสองคนหน่อยจ้า
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เอวลั่นฟัดจนเอวเคล็ดไปหมดแล้ว
เอาไม่ได้แกล้งเลยนะทำเป็นจริงๆนะ
ทำจริงๆแล้วก็เป็นจริงๆด้วย
ขอบคุณนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงต่อไปช่วงนี้พบกับพี่เอพี่เอฟเลย